สวัสดีครับนาทีบันเทิงกับพัตโตะมาแล้วนะครับ เราเพิ่งได้เห็นหน้าแก้มวิชญาณีใน เอ็ม วี เพลงเพื่อดาวดวงนั้นไปหมาดๆนะ แต่ถ้ายังไม่หายคิดถึงวันนี้เรามีข่าวเธอมาอัปเดตครับ
แก้มวิชญาณีกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดภูเก็ตชั่วคราวเพื่อรอให้สถานการณ์ดีขึ้น พร้อมยอมรับว่าคิดถึงบรรยากาศการร้องเพลงบนเวทีมาก เพราะไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตมานานกว่า ห้า เดือนแล้วล่ะค่ะ
คิดถึงมาก ไม่ได้ร้องเพลงบนเวทีนานมากๆ ตอนนี้มันกลายเป็นออนไลน์ซะซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ มันโอเคในระดับหนึ่ง แต่มันไม่เหมือนร้องบนเวที feel สดๆ เจอคนดูที่เขา react กลับมา คือคิดถึงมากๆเลยค่ะสำหรับบนเวที ถือว่าเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็อยู่กับมันให้ได้
แฟนๆ หลายคนก็บ่นคิดถึงเสียงของแก้มเหมือนกันนะอ่ะทุกคนรอวันกลับมาได้ฟังเต็มๆ แน่นอนนะครับ ไปต่อกันที่นักแสดงสาวอย่างลิลลี่ภัณฑิลากันบ้างครับ เธอกำลังจะมีละครเรื่องใหม่แถมบทบาทไม่ธรรมดา
ลิลลี่ภัณฑิลากลับมาทวงตำแหน่งนางร้ายอีกครั้งในละครสิเน่หาส่าหรี พร้อมจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมรวมไปถึงภาษาที่ใช้ก็ห่างไกลจากชีวิตจริงมากเลยล่ะค่ะ
เรื่องนี้น่าจะร้ายที่สุดเล่นค่อนข้างยาก มันไม่ใช่ภาษาเหมือนแบบที่เราคุยกันปกติ คือด้วยความที่แบบว่ามันไม่ relate กับชีวิตจริงเลย คือว่าอันนี้คือแบบเป็นแบบคุย มันไม่ได้ใกล้ตัวพี่มันก็ค่อนข้างที่จะยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทด้วยก็ยากมาก คือแบบแล้วก็พูดเยอะมาก แต่ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบคนเขียนบทก็คือเขียนบทดีมาก มันทำให้เราอยากทำงาน มันทำให้เราสนุกกับการทำงาน อยากเล่น อยากไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมจำชื่อเรื่องนี้ไว้เลยนะสิเน่หาส่าหรีได้ดูแน่เร็วๆนี้นะครับปิดท้ายที่ละครอีกหนึ่งเรื่องครับห้องสุดท้ายหมายเลขหกพระเอกของเรื่องอย่างเพชรโบราณินจะมาเล่าให้ฟังถึงการถ่ายทำฉากสำคัญฉากนี้ครับ
เพชรโบราณินเผยความเครียดและอึดอัดของตัวละครที่ต้องคิดหาที่ซ่อนศพของเบล พร้อมเล่าเบื้องหลังการถ่ายทำฉากไฮไลท์นี้ว่า หลอนมากจนถ่ายทำต่อไม่ได้เลยล่ะค่ะ
ไม่ใช่แค่คนดูนะครับ เป็นคนทำงานก็คิดอยู่นานมากว่าเบลจะตายที่ไหน พอทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วเขาคิดออกว่ามันอยู่ที่ไหนเงี้ยผมเองผมก็ขนลุก ทุกคนเองก็ขนลุกแล้วซีนที่เจอศพเบลเนี่ยผมเกือบอ้วกอ่ะด้วยความ mock up ของศพอ่ะเหมือนแบบเหมือนมากอ่ะส่วนตัวผมเป็นคนที่กลัวอะไรพวกนี้อยู่แล้ว กลัวแบบกลัวศพกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นแล้วแบบขอเวลาสักพักเลยครับว่าแบบว่าไหวไหมอะไรไหมมือผมสั่นนู่นนี่นั่นมันคลื่นไส้มันเห็นแล้วมันแบบมันเหมือน
ใกล้จะได้รู้เต็มทีแล้วคุณผู้ชมครับว่าศพของเบลอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะฉะนั้นคืนนี้ห้ามพลาดห้องสุดท้ายหมายเลขหกตอนก่อนอวสาน สองทุ่มยี่สิบนาทีนะครับหมดเวลาของนาทีบันเทิงกับพัตโตะแล้วครับสวัสดีครับ